สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมา unbox กล่องอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็น นี่ค่ะ น้องมอลลี่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จริงๆแล้วอ่ะดูน้องมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่า คือแบบก็ลองดูซิว่าตัวเองอะอยากได้จริงๆไหม ในที่สุดก็ทนแรงต้านทานไม่ไหวนะคะ เพราะว่าน้องน่ารักมากๆเลย แล้วก็เวอร์ชันนี้ก็คือเป็นเวอร์ชันแบบสีชมพูว่ะวาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยจัดมาเลยค่ะ สำหรับกล่องนี้นะคะ จะสามารถลุ้นสองสีนะคะ ก็คือสี regular แล้วก็ special นะคะ ก็เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมๆกันเลยนะ ว่าจะได้สีไหน ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะมีการ์ดแบบนี้นะคะ ไปลุ้นกันเลยปึ๊บดูซิน้องเป็นสีอะไรนะ น่าจะเป็นสี regular นะคะ สีธรรมดานะคะ ไม่ใช่สี special นะคะ แต่ว่าน้องก็น่ารักเหมือนกัน จริงๆอ่ะมีถึง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่ากำลังคิดอยู่ว่าถ้า หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะไปตั้งที่ไหนนะคะ ก็ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะโอเคแล้วเนาะ อุ๊ยการ์ดน่ารักมาก นี่นะคะ อืม มีโปสการ์ดด้วย โอเคค่ะ ก็ไปเปิดน้องกัน มีหัวใจเล็กๆด้วย แพ็คมาอย่างดีมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่ชอบสะสมอาร์ตทอยนะคะ น้องมอลลี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาร์ตทอยที่แบบว่าฮอตฮิตมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะเวอร์ชันนี้คนที่ชอบสีชมพูต้องห้ามพลาดเลย โอ้ยน้องน่ารักมากๆเปิดได้ด้วยทุกคน นะคะ สวยมาก ดีเทลรายละเอียดดีมากๆเลยนะคะ อืม น้องน่ารักจริงๆ มีเป็นปืนของน้องนะคะ อุ้ย อืม นี่น่ารักมาก หมุนเอง หรือว่าจะให้น้องถือหัวใจก็ได้นะคะ น้องมีหัวใจด้วย อืม น่ารักไม่ไหวอ่ะ